สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะซึ่งอนิเมะนะครับที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเรื่องว่า Dragon Ie wo Kau หรือว่าในชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Dragon Goes House Hunting และกับชื่อภาษาไทยก็คือชื่อ หาบ้านให้มังกรที ซึ่งชื่อก็ค่อนข้างที่จะ ดูบอกหมายเหตุอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวแฟนตาซีค่อนข้างจะจ๋าเลยกับ ผสมความเป็นตลกแบบแก๊กเข้ามา ซึ่งตัวเนื้อหาหลักๆก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือตามชื่อเลยนะครับก็จะเป็นการหาบ้านให้มังกรนะครับที่มีชื่อว่าเลตตี้ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเล่าให้เราได้เห็นถึงการเดินทางของตัวเลตตี้ที่จะต้องไปเจออะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของเผ่าพันธุ์ต่างๆนะครับระบบนิเวศต่างๆสภาพอากาศสภาพแวดล้อมต่างๆหรือแม้กระทั่งสังคมเมืองในแต่ละเมืองด้วยเช่นเดียวกัน คือ setting ของโลกเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับถึงบางอย่างเนี่ยจะดูอิงจากเกมประมาณหนึ่งคือผมรู้สึกว่าบางมุกในเรื่องเนี่ยเขาน่าจะอิงมาจากเกมนั่นแหละครับแต่ว่าผมด้วยความที่อาจจะยังไม่ค่อยได้เล่นเกมเยอะสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็น feeling หรือว่ากลิ่นอายของความเป็น JRPG อยู่เช่นเดียวกันสำหรับเรื่องนี้นะครับผมในแง่ของตัวเนื้อเรื่องผมค่อนข้างที่จะชอบในส่วนของช่วงต้นเรื่องมากที่สุดเนื่องจากว่ามันเป็นการหาบ้านให้ตัวของเลตตี้เนี่ยที่เป็นเรื่องเป็นราวมากนะครับการใช้ setting ของโลกการใช้ตัวละครอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ได้แบบหลากหลายและคุ้มค่ามากในขณะที่ช่วงกลางเรื่องเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการเล่าย้ำไปกับตัวของเลตตี้ว่าการหาบ้านของเขาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แล้วเราก็จะได้เห็นในส่วนของบทที่มาที่ไปของตัวเดียเรียนะครับทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงที่เขาเล่าเกี่ยวกับตัวของเขาและช่วงของการไปผจญภัยกับมังกรดำ คือตัวของเดียเรียเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกับตัวของเลตตี้นะครับในแง่ของการที่ตัวเองเนี่ยก็เคยเป็นคนที่มีประสบการณ์อ่อนต่อโลก ผมเลยคิดว่าตัวของเดียเรียเองเนี่ยก็เลยอยากที่จะพาตัวของเลตตี้เนี่ยมาเปิดโลกมากขึ้นนะครับเพื่อให้เลตตี้เนี่ยได้เจอสถานที่ที่เหมาะสมกับตัวเองจริงๆในช่วงท้ายนะครับก็จะเป็นบทอีเวนต์ของเนลซึ่งหลายๆอย่างในเรื่องเนี่ยก็จะสะท้อนนะครับให้เห็นถึง ความสำคัญของครอบครัวหรือว่าสถานที่ที่มีคนรอการกลับมาอยู่ซึ่งตัวของเลตตี้เนี่ยก็จะได้รับในส่วนตรงนี้ไปนั่นเองทำให้ภาพรวมนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยดูจะเป็นการหาบ้านที่จริงจังและมีความหลากหลายมากกว่าช่วงกลางกับท้ายเรื่องที่ดูจะเป็นการตอกย้ำตัวของเลตตี้อย่างเดียวนะครับว่าความสำคัญของการหาสถานที่ของตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นจุดด้อยหรือว่ามีค่อนข้างน้อยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยก็คือสถานที่หรือว่าสิ่งก่อสร้างเฉพาะ หรือว่าเหมาะสมกับเผ่าพันธุ์ต่างๆนะครับ คือด้วยความที่เรื่องนี้เขาใส่เผ่าพันธุ์นะครับ ความหลากหลายเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าในแง่ของลักษณะ ของใช้หรือว่าที่อยู่เฉพาะเผ่าเนี่ยก็คือจะเห็นได้ชัดเจนแค่ในช่วงของต้นเรื่อง ในขณะที่ตัวของเลตตี้เองนะครับ ก็ดูจะไม่ได้มีของใช้อะไรเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งที่ก็เป็นเผ่ามังกรเลยทีเดียวนะ กลายเป็นว่าเอกลักษณ์หรือว่าอะไรพวกนี้มันไปอยู่กับตัวของพี่จังหรือว่าปีโอเบลแทน โดยรวมนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องหาบ้านให้มังกรทีเนี่ยก็จะเป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีนะครับผสมตลกที่ มี setting โลกที่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์มากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเอกลักษณ์หรือว่าความเป็นอยู่เฉพาะเผ่าเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยไปหน่อย เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะแสดงให้เราได้เห็นถึงการเติบโตแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เลตตี้ได้รับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้เนื้อเรื่องก็ดูอาจจะหลุดธีมออกไปบ้างเช่นเดียวกัน ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะเรื่องหาบ้านให้มังกรที ก็ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรนั้นเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ